สามสี่ครับ
ครับ
เข้ามาตรงนี้ได้ประสบการณ์ออกไปเยอะเลยนะครับ
ได้อะไรไม่มากก็ไม่ได้เลยนะ
ได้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 
ได้หมดนะ โอ้
สดชื่น
ดึงจังหวะช้ากันเหมือนเดิมครับ โป้ของเกม
เทมโปมิริต้านะครับ อยู่ที่มิรามาสเตเดียม เห็นไง
เฮ้ยคุณเป็นนี่
เบะปะ เบคอนไทม์เล่นตรงนี้อาจจะต้องระวังให้ดีนะครับเพราะว่าภัยใกล้ตัวกำลังจะมาถึงครับ
ไม่แคมโปครับ แคมโปมิลิตา
คุณมึงแก่
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวเชื่อ
ผมว่าใช่ครับเฉยนะ นั่งคิดกันนะเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เทมโปนี่หว่า เอ้าแล้วเบคอนไทม์ขึ้นเขาอยู่ไหมหมูขึ้นเขาแล้วหมูโดนเปิดก่อนไอเกตเปิดไอได้แล้วดูเอ็ม จี อาร์ เปิดรถเฟียเหมือนกันแล้วตัดภาพมาคำดีตรงนี้แล้วบอลซ่าน้อง เอ็ม จี อาร์ ไปได้หนึ่งคนแล้วดูไอเกตครับซ้ำไอออกเกมไป
เอาละครับเบคอนไทม์โดนอีกหนึ่งเป็นซีเนียร์จากทรายครับผมเหลือสองคนแล้วบ้านกะเพรามีการซัดกันอีกแล้วครับแฟดกับมิดเฮ้ยจำได้ไหม
บ้านเดิม
แล้วแฟดเสียหายไปเออนี่ตัดคำดีคืนมาเบคอนไทม์จะอยู่สองคนจะรักษาได้มาแล้วซีเนียร์โดนซ้ำไปก่อนตรงนี้หน้าโยกหนึ่งทีสโตนแล้วอีกหนึ่งทีผมครึ่งหลอดไปสโตนพีขวาปาระเบิดใส่มุมนี้ไม่โดนแล้วฮาเดสโดนน็อกไปก่อนจากออนไลน์ยี่สิบสี่ครับ
โอ้แต่ใดครับว่ามาสโตนปั๊มยันแล้วเห็นวิ่งผ่านเมื่อกี้จงความนึกว่าผีไม่ใช่โอ้โหวิ่งผ่านหน้าต่างไปเมื่อกี้เหลือเชื่อ
โอ้โห้
โอ วิ่งแบบแวบเมื่อกี้นะ
ใช่
ถ้าโดนเคาะข้ามหลังมาเนี่ยตัวชุบรถเฟียกันทำตัวสโตน
แน่ผม เฮ้ยแล้วใครขับรถอ้อมครับผมสำหรับ เอ็ม ไอ ซี เอส อ้อมขวาออกไปหรือว่าจะออกมายัดหลังบ้านของแฟลตครับ
โอ้เป็นออนไลน์วนขวาเพื่อหวังผลนะปอนซ่าวิ่งมาตรงนี้ปอนซ่าสลับบ้านมาแล้วออนไลน์ทิมทิมทีมหน้าของซี่คนตอนไดบายมาแล้วฮะออนไลน์ที่โฟแล้วขับเลยทิปไปทีหนึ่งลงค้างบ้าน
แล้ว หน้าต่างหลังมุมนี้น็อตทิวโดนน็อกไปก่อนจากเอิร์นนี่เอาเลยครับผมโมเมนตัมเกมเปลี่ยนไหมปาระเบิดของออนไลน์สี่ดอกนี้
แล้ว แล้วแล้ว ตั้มเรียบร้อยหวังผลได้
โอ้ย
แล้วดูกลาง รถเมล์ครับปาบทใส่สโตนผู้ชมมาล็อกคู่เหลือเชื่อ
โกรธกันแล้วแล้วเบลมอสเวลมอสอ้อมซ้ายมาอีกฝั่งหนึ่งล็อกให้เพื่อนได้ไหมปาระเบิดไปก่อนออนไลน์พี่ได้ยินเสียงเวลมอสถือระเบิดอยู่แล้วเก็บระเบิดชุบรถเฟียสขึ้นมาแล้วชายโดนน็อกไปอีกทีเอิร์นนี่เปิดมือแล้วเก็บเป็นสองคิวของเอิร์นนี่เลยครับ
โอ้โหสามสี่หมดทีสามคิวครับเอิร์นนี่เอิร์นนี่สี่ไหมสี่คิว
เฮ้ย สี่คิว นี่เอ็ดครับ
โอ้โหแล้วขึ้นมาบาก้าโอ้โหสายเปิดครับเหลือแค่เวมอสเอ้าทำไมมอสไม่ได้กับเพื่อน
โอ้เหมือนไม่ได้คุยหรือว่ามุมของเวลมอสช่วยไม่ได้ครับ
อ้าว ไม่บอกไม่อยากเล่นกับเพื่อนนะครับออกอยาก
อุ่นนิเซียมนะอุ้ยแล้วโดด
อุ่นจะไป
โดดมาแล้วฮะอุ่น
จะไปแล้วตัดภาพมาเวลมอสเวลมอสย่องย่องย่อง ย่อง
บอลใส่พี่ไฟ
ย่อง
สามบาก้า
ไม่ได้แล้วสุดท้ายออนไลน์ด้านบนนูซี่เปิดรถเฟียสมาอีกหนึ่งเอ้าเกม
มาเจมกะเพราสอง
โอ้สองตะคับป้าไข่ดาว
ไม่ใช่ กะเพราหลังที่สองและเรียบร้อยครับผมออนไลน์ยี่สิบสี่ระเบิดเก็บบาก้าไปก่อนครับ
แล้ว พอตัดภาพมาอะไรบอกตอนนี้ก็ล้มไม่พักคุณผู้ชมฮะ จังหวะสโตนกับรถเฟียสเออร์เลอร์นะคุณเฟรมนะเรื่องเนใส่ตัวเองปัญหาคือ โอ้แล้วดูแล้วดูเคมครับอินฟินิตี้มาแล้วฮะที่ผมเจิมไว้ ใช่ปะ ใช่นะ พูดถึงหัวเราะทำไมอ่ะ
<laughs> เรียกเครดิตเฉย มาอินฟินยัดมาสองคนแล้วอีกหนึ่งคนอย่างนูซี่ตามมาติดๆครับผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระเบิดลูกนี้เวลมอสหน่วงไว้แกสลักรอหนึ่ง
ห้องเล็ก
โอ้โห
เข้าไหมไม่เข้าเอ้าอุ้ย
เฮ้ย
ชิ่งครับอาราเบียคุณผู้ชม
โอ้โห
รีชิ่งเก่งนะ
อืม
โอ้นี่ครับไม่สนิทบิดหมดคุณผู้ชม
น่าอย่าไปให้กินข้าวร้านไหนนะครับ
เอารับตู้บอลโอ้
<laughs> ไปมาแล้วปอต้าโดนยัดมาจากโลแกนงานเข้ามาเชนเหลือแค่บ้านหลังนี้กระดาษ
แล้วดูแล้วดู เชิงหนึ่งหนึ่งระเบิดดักแล้วโดนหมดวิ่งติดนี่ติด
ไม่ไม่ระเบิดสีแดงวะน่ะ
สกินสกิน
โอนูซี่ครับผมเก็บบอลซ่าออกจากเกม ไม่อยาก
อ่าแล้วดูหนึ่งหนึ่งมุมนี้มาเฮ้ยจับตัดเกือบเหมือนกันจบ ที่เพราะว่ามิดรุนแล้วว่าล่วงไปท็อปสาม
ใช่
สองพันและสองหมื่น แปลกๆบอกเลย
สองหมื่นอาจจะหายไปแล้ววิ่งข้ามถนน
อุ้ย
เมบอลขึ้นสเปรย์มาโดนบอลมาสามก็บอกจูมาหนึ่งไม่ไหวครับผมอินฟินิตี้ปิดเลยฮะเคมสองคิวจากหนึ่งคิวเอ็มไอเและนี่หนึ่งคิวครับแฟต
ที่มา โอ้นี่ครับเคมไม
เคมไม
โอ้ยนั่นเค มาติด
อืม
แล้วป๊อป
เฮ้ยโอ้เหิน ลงน้ำครับเอาเลยครับเพราะว่ามูด
ต่ำ อ้าวเจอหลัดลงไม่เกมนะ
ชายูริ โอ้เจอราดโดนไปก่อนหนึ่งครับ แล้วเป็นเจอราดครับที่โดนซ้ำออกจากเกมโดยเอเอเอครับผมป๊อปตัดน็อก จี แซด ได้ออกจากเกมไปเลยครับ จี แซด แม่ ลงไปยิงในน้ำพี่ดิว
ครับผม
ผมเหลือเชื่อครับ
เออกอซิลล่าโดดดองดองตรงนี้อยู่ ขอดู ขอดู มุมนี้ครับปัญหาคือหลังมันเปิดหรือเปล่าวะแล้วถ้ามีคนมาทิ่มด้านหลังน่าเป็น พาวเวอร์ไหมลายนี้ลายเดียวกันเนี่ย
คล้ายๆนะ
ครับผม
คล้ายๆจะเข้ามาแต่พาวเวอร์เลือกอ้อมขึ้นบนมาเจอต่อครับผม โอ้เพอร์เพิลมูด
ใครจะไปเชื่อว่าว่าเวลาจะสเปรย์สวนอยู่เอ็กคอเวสแล้วด้านล่างเพื่อนก็โอ้โหดันไม่พักอาจารย์เปอร์ยังคานอยู่คุณผู้ชมฮะ
โอ้แล้วบูโซนกินมาแล้วครับผมสองคนนะสำหรับโอ้ยสามคนเลยพาวเวอร์และเซอร์บอยครับผมเปิดน็อกมิดล็อกได้ไป
นี่
ระเบิดลูกนี้หายเลยโอ้เอ็กคอร์เวส
อุ้ย ลูกเดียวเสียทั้งแก๊งคุณผู้ชมฮะอาซิล่า ไม่ช่วยเลยเมื่อกี้ฮะ
โอ้พ่อพ่อ พ่อ
นี่ครับ <laughs> นี่ครับพ่อจะตายแล้วลูก
พ่อ
โอ
โอ้บาริล่าช่วยหน่อยมีไหมปัดหน่อย
้นี่ครับ มีแบบ มีแบบแล้วดูตัดตาป๊อปบอกอะไรครับเนี่ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
คิวฟีดขึ้นมาโอ้โห เอิร์นนี่ไปโดนน็อกจากอีทก็อตได้แล้วดูซี่ปิดเอิร์นนี่ไปคิวติวมาครับผมมิดเอ็กเอ็กโดนน็อกไปจากมินครับผมแล้วดูเอโคเวสไหลตายเป็นศพของ Power แปดแปดครับ
ครับ
โอ้โหวงมุมนี้เดือดแน่นู
เดือดจริงๆเลยนะ
ตัวแค่นี้ มินละเปเก็บเตอร์บอยน็อกลงไปอีกครั้งนึงแล้วเจ๊ผมตัดเอ็กเอ็กเอ็กออกจากเกม
ครับ
สี่สิบเอ็ดคนครับสิบสองทีม
ล่าครับสโมกแล้วดูแล้วดูหลังเข้าข้างชุกเหมือนกัน
เซต smoke เพื่อจะ create space เข้าวงที่ลึกขึ้นครับหรือว่าหาประเทศที่ดีขึ้นครับ
ครับ ไปแล้วฮะ
คุณเลี่ยงการประทานนะอินฟิน
ขึ้นครับขึ้นไปเล่นทางฝั่งตัวซากปรักมาแล้วตอนนี้โฟร์อาร์ครับเปิดด็อกเจจโอนิกไปได้
เอาละครับวงบีบมาแล้วครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมตรงนี้เจฟออกจากเกมโดยล็อกครับ มีล่าคำให้เพื่อนนะแล้วมุมนี้เห็นตัวไกลวินทอร์เลสเปสู้กันแต่ว่ามุมนี้เหมือนจะไม่งัดสู่ชเวฟตัดเซอร์บอยได้
อุ้ย ตอนเลย
อู้ถือว่าหลบกันไปความเลื่อนนะพี่ดิวแล้วมิ้นระเบิดเก็บล็อกไปเป็นศพเลยฮะ
ครับ เฟสแล้วจะบิดหมดไหมเนี่ยคนเฟรม
เหมือนเรือนหนึ่งเลยพี่ดิว
เรียบเรียบไหมเนี่ย
เรียบเรียบเหรอ เรียบนะ
เรียบผมว่าเรียบเลยอะ
โอ้เรียบด่วนนะ
ไปกินยำ
โอ้นี่ขับรถเข้ามาตรงกลางวงแล้วได้ฮะโดนเปิดหัวจากชเวฟพาวเวอร์เล่นขอบวงแล้วไดไปทั่วเลยครับรัชนายโอพีโดนน็อกไปจาก เอ็น ซี ทู วัด อี พี ยี่สิบแปดเข้าหัวไป โอ้นี่ต้องตุนเล่นกลางวงแล้วกลางวงสุดๆตรงนี้เป็นป๊อปกับวินทอร์เลสเฟสแคน
ครับผม
เฟสแคนวงเกาะครับผมพี่ดิว
แล้วอุ้ย คุณแม่นนะ
เหลือเชื่อ
แค่ว่ะแล้วดูวิทยาลีครับ
อาคิวพี่ดิว ที่สามชัวร์อย่างงี้
มา
ด้านขวาไม่มีใครเลย
โอ้
หวาดเจี๊ยบปะคุณว่า
โอ้ดมยิงไฮนะ แน่โนหนึ่งทะลึ่งพูดนะคุณอ่ะ
เอ้ยเฉียบแล้วระเบิดเก็บไปก่อนเลยเมจิกใส่พาวเวอร์เมม โอ้พาวเวอร์เหลือแค่สองคนครับผมเหลือเชื่อฮะ
เราไหล ไม่โดนด่านโอดิแล้วเราไปคอระเบิดซีแซกออกอีกหนึ่งผู้ชมฮะพาวเวอร์เกมนี้ค่อนข้างจะดุเหมือนกันแล้วดูมุมนี้ อ้าวคือสโคปมาซีสกายหาไม่เจอครับเนินบัง
ชินกิ
โอ้เขาไม่ได้เนินแบก
โอ้โหเยอรมัน
ตัวตัวมาซีสกายกดไม่ลงแล้วออตานี่ครับไปน็อกอาร์คิวซีซ่าอาร์ละฮะ อาร์คิวของคุณเฟรม
ผมว่าน่าจะมาได้นั่นก็ขึ้นมามิ้นโดนน็อกไปก่อนจากเรเวนคอร์ครับผมโรแกนนะตัดซีซ่าจากเกมอะไรเกมนี้ผมไปเฟสนะออนตลอดนะตัดเบียร์ไปออกจากเกมไป
โอ้
โอ้แวะมาทวงก่อน
แล้วพอ พอพูดจบเรียบร้อย
อืม เรเวนคอร์ไม่น่ารอดครับ
แล้วเรียบเรียบเรียบไม่รอดผู้ชมฮะ
แต่ชเวฟเนี่ยกระเนตเก็บไปก่อนหนึ่งเป็นเต็มเบ้แล้วปล่อย
ฮิปไฟจากซีสกายฮิปไฟสองชาเวฟชาเวฟ
ปั๊มเลือดไหม
จะ
โดนชเวฟโดน
เวนี่
เรียบร้อยเป็นทางด้านของโอนิครับปิดพาวเวอร์จบอันดับที่แปดครับ
สกายครับ โอ้โหเสือนอนยิงผู้ชมครับไม่ใช่เสือนอนกิน
เออ
เอาสิวะ
โอ้การนอนนี่มองยากมากนะพี่ดิวแล้ววงดีดเข้ากลางวงอีกครั้งหนึ่งครับ
จริงครับ เพราะตอนในหลับตาไง
อืม
มองอยากมองน้ำเห็นเลยเว้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นอนเนียน ต้องเก็บยาแล้วไปต่อครับผมมุมนี้อินฟินเลาะขอบวงกับบางเกิดคุณปิดเดอะมิดเสร็จบางเกิดมาต่อสเปรย์ลากมาของเมล่าครับผมยังคมเลย สามออกจากเกมเป็นหก kill รวมของ Infinity ครับผมถ้าเกมนี้ไก่แล้วมีสิบห้า kill ก็มีโอกาสขึ้นไปที่สี่เหมือนกันที่สามเหมือนกันแล้วดูว่าจัดวิตัดน็อกคิมมี่ได้ จัดดูอีเก็บคิมมี่ออกจากเกมแต่ยากหน่อยเพราะว่าคิวก็มาต่อเนื่องแล้วซาเวไปเปิดจัดดูวิเซมเบ้ไหลตามไปสเปรย์ของมีล่าเก็บสองของบางเกิดไปแล้วครับผมเอ็ดเวงโดนน็อกจากซีสกายโอลี่เปิดมือต่อเนื่องจูวิเทกลับมาเรียบร้อยผมโอนี่อีสปอร์ตจบอันดับที่เจ็ดไปพีไฟมาหนึ่งทีมีล่าเกือบน็อกผมแต่อีกทางด้านหนึ่งกลับมาแล้วครับ
บาเกิดแต่ขึ้นมาใน วงตรงนี้อาร์เมอร์อาร์เมอร์กับมีล่าแล้วยกอยู่สุดท้ายโอ้โหโดนสวนมาหายเหมือนกันแล้วสุดท้ายมีตัวค้ำตัวค้ำหลังเสาตรงนี้ยังไงดีโลแกนโลแกนไม้สี่เกือบเหมือนกันโอ้โหจังหวะไปเทกับ
โอ้โห
บี เค ผู้ชมมา
แล้วชุบใครเลือกชุบนูซี่
มาชุบสักทีแล้วพ่อหนุ่ม
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
แล้ววงวงดูด วงดูด
วงพี่ดิว
ครับผม
RRQ ไปแล้วสองหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้
เอาหาย อุ้ยมาตินโดนจีบอ RRQ อยู่ไหนเอ่ย
ขานเข้าอยู่เพื่อนเอโซนบีบมาแล้วบูโซนบีบมาแล้วจ้าด้วยโดนอีกหนึ่งครับผม โอ้ยโลแกนโลแกนใจเย็น
ยังทัน โอ้โหวงมันไล่ดูตรงนี้ครับผู้ชมยังอยู่ได้หรือเปล่า
ขานมาเมล่าสโมกไหม ตรงนี้มาแล้วครับว่าวดันเข้ามา top ห้าแล้วพี่ดิว เหลือเชื่อว่ะ เชื่อเหลือเชื่อปะ
เชื่อครับ
เชื่อ วงกินเกาะ วงกินเกาะไม่เท่าไหร่กินน้ำอีกเหลือเชื่อท่านผู้ชมครับแล้วดูซาเวทเฮจอดลัสนายโอบี วิกฤต RRQ ฮะ
โอ้กินน้ำแล้วครับเอาไปเลยฮะ
โอ้โหไม่ใช่
อ๋อ
แหม แปลว่าคุณดูนะ
ตามตลอดไม่ต้องห่วง
โอ้หอมครับ เรียบร้อย เอ็น ซี ทู เก็บจีนาอ่ะลัสนายโอบีออกจากเกมไป
ไอ้โก้บอกเกลียดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยวอลลัสเล่นเกินไปอย่างนี้เดี๋ยวคนก็บ่นอีกหรอก
หมดว่าอะไร
ว่าเก่งในไทยหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวก็จะรอดูนี่ไงสเปรย์มีไฟ
บูจีบอกนี่ครับจีบอกเลยคอนเซ็ปต์เข้าไปครับการนี้จะขอนแก่น
โอ้โหของจริงว่ะออดัสเฮ้ย ของจริงลิงยังร้องครับผม
ครับผม
วงจบน้ำนะผู้ชมผมถามจริงว่ะ คือไม่จบน้ำหรอกแต่กินน้ำอยู่เลยอะเฟสที่หก
ขอแรกนะครับ เจ็บตัว <laughs> เมื่อกี้แม่ในยูดีหาไม่เจอผู้ชมมาเหลือเชื่อ
อืม เอาละครับ
แล้วแล้วผู้ชาครับเปิดครับทันนี่ได้นะฮะ เจ็บ เจ็บวิ่งมาแล้วบูชาเก็บมาที่เอาเก็บไปโลแกนบูไตหนึ่งชมมาอู้ขอบวงตรงนี้แล้วบูชา บูชาจะโชว์สักหน่อยบูชา
แต่ผมว่าเฟสแคนเนี่ยน่าจะจบอันดับที่สองนะไปดิวเข้ามาใน top ห้าแล้วฮะ
ไม่มีวินไม่เป็นไรครับบูชาไม่ได้บอกครับ ผมพูดเอง
อูชากอไผ่มาไฟครับผม
อ๋ออีกมุมนึงครับอ้าวแล้วมาตินครับเก็บจีบอกเกมไปแล้ว เอ็น ซี ทู ครับไปเก็บในแล้วออกเกม
โอ้ตรงนี้วิ่งฟรีเลยครับสำหรับทางด้านบูชาร์กนะว่าเพื่อนเนี่ยสเกลพื้นที่เล่นด้านหน้าให้แล้วแล้วลงน้ำไปหนึ่งคนครับผมกอไผ่ก็เดินเข้ามาตรงริมหาดครับ
ช้าครับวนวนมาวน ออกมาแล้วกอไผ่แกล็อกหลังผู้ชมฮะ
อืม
โอ้ดู
เฮ้ยเห็น
แล้ว กอดผ่านเร็วๆทั้งของคอนเซ็ปต์ครับเก็บซาเวทไม่ได้
ยังอยู่ในน้ำอยู่เลยอินฟินนะผู้ชม
แล้วเฮดอปเซิร์ฟกลางน้ำ
เรียบร้อยครับคอนเซ็ปต์ได้คิวมาเป็นซาเวทฮะ โอ้เอาแต่จะจบไก่แบบปิดฉากอย่างสวยงามเลยหรือเปล่าฮะท่านผู้ชม อินฟินยังล้อหินอยู่ตรงกลางครับ ขึ้นมาแม่ เอาไผ่น็อกไป
ถ้าวงไปอยู่ฝั่งอินฟินหาปะ
หาอยู่แล้วกิววีเปิดน็อกบูชาร์กจนได้ครับ
ขอไปวงลงล่างอินฟินไป บันเทิง วง วง โอ้ยขอร้อง
ผมว่าวงยังไงก็ต้องขึ้นบนว่ะพี่ดิวไม่งั้นว่าโกงเกินว่ะ
ลากไปวง
บนนะเฟสแคนแล้วตรงนี้สเปรย์เก็บก่อนเลยครับเมล่า ลูซี่ต้องปั๊มเลือดขึ้นมาชุบแต่ชุบไม่ได้นะครับ เฟสแคน ที่สองวอลดัตแชมป์ที่สาม RRQ ผมว่าเพราะอินฟินไม่ได้ไก่เกมนี้ฮะ
ครับ เล่นอย่างนี้แล้วหมอดันผมบอกเลยนะ แต่สองสรรเสริญผู้ระดันเขาใส่ครับไปแคนสองคนในวงตรงนี้อยู่หรือเปล่า แล้วดูแล้วดูวอลดันคอนเซ็ปต์ขึ้นรถเอ้าเฮ้ยใต้สะพานมี
เอ็น ซี ทู
จัดจัดครับใต้สะพานพระรามแปด
เฟสเล่นไม่ได้ไอเฟสเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่า วอลดัตจะตีแล้วครับ
ต้อง ถูกต้องครับสองสี่ตรงนี้ดูนูซี่ก็จะเป็นตัวแจมสอดแทรกที่เราจังหวะตัดตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ก็ไผ่เหมือนเห็นมาตินแล้วครับควักกระเนตมา แกะสลักแล้ว
แล้ว
ปาไปหามาติน
เน้นเน้น
น็อก
บึ้มอุ้ย
โอ้โห
หิน
ขึ้น สเปน
แล้วหัวโผล่ ลากลากครึ่งหลอด วิกฤต
โอ้มาตินเป็นตัวค้ำไม่ด้วยตัวฉีกไปเล่นฮะ โอ้หนูซี่ยังว่ายน้ำมาที่ airdrop โดนสเปซครึ่งหลอดไปแล้ว
ผู้ดีครับแกดำทัน
อืม สายเปิดมาก็ภัยสเปซแต่คอนเซ็ปต์มุมนี้ไม่ได้กิวี่ปาดได้ เอ็น ซี ทู จากเกม เบิร์ดกอภัย ยังไง อินฟินเนียนมาแล้วนูซี่ นูซี่เนียนมาชิดน้ำแล้วครับ ไม่น่าพลาดนะพี่ดิว
ความหายวิ่งวนวนวนหลังเข้าไป เอส วาย ครับ
สโมกโปะน้ำไปก่อนโกคนขึ้นมายิงครับ ปั๊มเลือดไป
แล้วดูครับสายดักดักสุดแล้วแม่ขึ้นมาเก็บของสักหน่อย โผล่มาหายใจ
เรียบร้อยกิววี่ฮะเก็บกอไผ่ฮะเพื่อนเก่า แล้วกลายว่าเฟสแคนเนี่ยยังไง
อุ้ย
จบ
เรียบ
สามครับและอินฟินจบสองนะผู้ชม
มอบเหรอสิ
มอบเถอะนูซี่
เกินว่าเอาจริงวันนั้นเนี่ย
บอกนะขึ้นไปยิง ขึ้นไปยิง ขึ้นมายิงหนึ่งเกือบหายแล้วเลือดเยอะกว่านี้ได้ลุ้นนะผู้ชมครับ
ติดตลกผู้ชมมาเกือบเหมือนกัน
ว้าวดาร์ตกี่แชมป์แล้ววะน่ะ
ห้าไหมหก
หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกไก่พี่ดิว
หกจากสิบห้าเกมผู้ชมฮะ
บ้าบอคอแตกนะเบาดัส